หน้า 271 ค่ะ ประชากรและสิ่งตัวอย่างค่ะ เค้าโครงเนื้อเรื่องค่ะ เราแบ่งออกเป็น 4 ประเด็นด้วยกันนะคะ เค้าโครงเนื้อเรื่องที่ 1 คือแนวคิดเกี่ยวกับประชากร เค้าโครงเนื้อเรื่องที่ 2 คือแนวคิดเกี่ยวกับสิ่งตัวอย่าง เค้าโครงเนื้อเรื่องที่ 3 ค่ะ การเลือกตัวอย่างแบบไม่ใช้ความน่าจะเป็น เค้าโครงเรื่องเนื้อหาที่ 4 ค่ะ การเลือกตัวอย่างแบบใช้ความน่าจะเป็นนะคะ ทีนี้เรามาดูรายละเอียดของแต่ละเค้าโครงเนื้อหากัน อันที่ 1 ค่ะ แนวคิดเกี่ยวกับประชากรแบ่งเป็นความหมายและความสำคัญของปัญหาหัวข้อ 1 แล้วก็หัวข้อ 2 จะเป็นการกำหนดประชากรสำหรับการวิจัยเนาะ แล้วก็เค้าโครงเนื้อหาที่ 2 แนวคิดเกี่ยวกับสิ่งตัวอย่างค่ะ จะแบ่งย่อยออกมาเป็น 3 หัวข้อ มีความหมายและความสำคัญกับสิ่งตัวอย่าง1นะคะ หัวข้อ 2 ก็จะเป็นลักษณะของสิ่งตัวอย่างที่ดี และการกำหนดขนาดของสิ่งตัวอย่าง โอเคไหมคะ แล้วก็หัวข้อย่อยที่ 3 ก็จะเป็นการเลือกตัวอย่างเนาะ ทีนี้เค้าโครงเนื้อหาที่ 3 ค่ะ ที่เป็นหัวข้อหลักก็คือการเลือกตัวอย่างแบบไม่ใช้ความน่าจะเป็น สิ่งที่คุณควรจะรู้เนี่ยนะคะ หรือว่านักวิจัยควรจะรู้เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น 3 หัวข้อย่อย จะประกอบไปด้วยการเลือกตัวอย่างแบบบังเอิญนะคะ เป็นหัวข้อที่ 1 แล้วก็หัวข้อที่ 2 คือการเลือกตัวอย่างแบบโควต้านะคะ หัวข้อที่ 3 ค่ะ การเลือกตัวอย่างแบบเจาะจงตามวัตถุประสงค์นะคะ ทีนี้เค้าโครงเนื้อหาในหัวข้อที่ 4 นะคะ คือการเลือกตัวอย่างแบบใช้ความน่าจะเป็น สิ่งที่คุณควรจะรู้ นักวิจัยควรจะรู้ นักศึกษาที่ทำวิทยานิพนธ์ควรจะรู้ก็จะแบ่งประกอบไปด้วย 4 หัวข้อหลักค่ะ 1 ค่ะ การเลือกตัวอย่างแบบง่ายและแบบระบบนะคะ แล้วก็ 2 ค่ะ การเลือกตัวอย่างแบบแบ่งกลุ่ม 3 ค่ะ การเลือกตัวอย่างแบบชั้นภูมิ และ 4 ค่ะ การเลือกตัวอย่างแบบหลายขั้นตอนนั่นเองค่ะ ในหัวข้อประชากรและสิ่งตัวอย่างนะคะ มีแนวคิดที่สำคัญที่นักวิจัยควรจะรู้เนี่ยนะคะ ผู้วิจัยควรจะรู้เนี่ยอยู่ 4 ประเด็น เรามาดูแนวคิดแรกเกี่ยวกับประชากรค่ะ แนวคิดที่สำคัญเกี่ยวกับประชากรนะคะคุณจะต้องเข้าใจก่อนว่าประชากรนี่จะหมายถึงหน่วยที่นำมาใช้ในการศึกษาวิจัย ซึ่งอาจจะเป็นบุคคล กลุ่มบุคคล องค์การ องค์กรนะคะ หน่วยงาน วัฒนธรรม หรือว่าประเทศก็ได้ โอเคไหมคะ ทีนี้ประชากรนี่ก็จะแบ่งออกเป็น 2 ประเด็นด้วยกัน แนวคิดที่สำคัญก็คือประชากรแบ่งออกเป็น 2 ประเภท ประเภทที่ 1 ค่ะ ประชากรที่มีจำนวนนับได้ และประเภทที่ 2 ค่ะ ประชากรที่มีจำนวนนับไม่ได้ ในการวิจัยต้องพิจารณากำหนดประชากรที่ศึกษาขึ้นมาด้วยนะคะ แนวคิดประเด็นที่ 2 ที่สำคัญก็เราเรียกว่าสิ่งตัวอย่าง สิ่งตัวอย่างเป็นแนวคิดที่สำคัญที่คุณจะต้องเข้าใจก่อนว่าคำว่าสิ่งตัวอย่างนะคะ คุณต้องเข้าใจแนวคิดว่าสิ่งตัวอย่างจะหมายถึงอะไร สิ่งตัวอย่างในที่นี้นะคะจะหมายถึงสิ่งตัวอย่างที่ใช้ในการวิจัยนี้นะคะ จะหมายถึงส่วนหนึ่งของประชากรที่ผู้วิจัยใช้เป็นตัวแทนในการศึกษาเนื้อหา ข้อสรุปเกี่ยวกับประชากรนั่นเองค่ะเราเรียกว่าสิ่งตัวอย่างนะแนวคิดสำคัญข้อที่3ค่ะเกี่ยวกับเรื่องการเลือกตัวอย่างแบบไม่ใช้ความน่าจะเป็นการเลือกตัวอย่างแบบไม่ใช้ความน่าจะเป็นนี่นะคะมีแนวคิดที่สำคัญที่คุณต้องจำไว้เลยนั่นก็คือเป็นวิธีการเลือกตัวอย่างที่มิได้อยู่บนรากฐานของทฤษฎีความน่าจะเป็นนะคะการเลือกตัวอย่างประเภทนี้มักคำนึงถึงความสะดวกรวดเร็วและความประหยัดเป็นสำคัญค่ะนะคะแล้วก็แนวคิดที่4ค่ะแนวคิดที่4ที่สำคัญนะคะในเรื่องของการเลือกตัวอย่างแบบใช้ความน่าจะเป็นนะคะการเลือกตัวอย่างแบบใช้ความน่าจะเป็นเป็นการเลือกตัวอย่างบนรากฐานทฤษฎีความน่าจะเป็นที่ทำให้ตัวอย่างเป็นตัวแทนที่ดีของประชากรค่ะหน้า 272 ค่ะแนวคิดเกี่ยวกับประชากรในหัวข้อเรื่องแนวคิดเกี่ยวกับประชากรนะคะเราจำแนกแยกย่อยออกมาเป็น2ประเด็นค่ะประเด็นแรกหัวข้อแรกจะเป็นความหมายและความสำคัญของประชากรและก็ประเด็นหัวข้อเรื่องที่2นะคะก็คือการกำหนดประชากรสำหรับการวิจัยนะคะทีนี้แนวความคิดหลักนะคะเกี่ยวกับ2หัวข้อเรื่องนี้คืออะไรเรามาดูกันแนวความคิดหลักนะคะคือประชากรประชากรจะหมายถึงหน่วยที่นำมาใช้ในการศึกษาวิจัยนะคะประชากรในการวิจัยไม่จำเป็นต้องเป็นบุคคลอาจเป็นองค์กรเป็นวัฒนธรรมเป็นประเทศประชากรอาจจะเป็นเหตุการณ์ประชากรอาจจะเป็นแนวความคิดหรือประชากรอาจจะเป็นทัศนคติก็ได้โอเคไหมคะตรงนี้คุณเคลียร์นะการกำหนดประชากรนะคะได้ถูกต้องเหมาะสมเนี่ยจะทำให้การวิจัยบรรลุวัตถุประสงค์ที่วางไว้ค่ะแนวความคิดสำคัญข้อที่2นะคะเกี่ยวกับแนวคิดเกี่ยวกับประชากรค่ะแนวความคิดที่2ก็คือการกำหนดประชากรในการวิจัยขึ้นอยู่กับการระบุขอบเขตในการวิจัยให้ชัดเจนค่ะการกำหนดประชากรในการวิจัยนะคะทำให้นักวิจัยเนี่ยมีหน่วยวิเคราะห์ที่ชัดเจนไม่ไขว้เขวนั่นเองค่ะหน้า 273 ค่ะความหมายและความสำคัญของประชากรนะคะเรามาดูหัวข้อแรกความหมายของประชากรค่ะคำว่าประชากรในการวิจัยนะคะมีความหมายแตกต่างกันไปจากคำว่าประชากรในความเข้าใจของคนทั่วไปนะคะต่างกันยังไงครูนะคะต่างกันตรงนี้ค่ะคือคนทั่วไปจะเข้าใจว่าประชากรจะหมายถึงประชาชนหรือคนในท้องถิ่นใดท้องถิ่นหนึ่งตั้งแต่ระดับหมู่บ้านจนถึงระดับโลกนะคะแต่สำหรับการวิจัยนั้นนะคะประชากรจะหมายถึงหน่วยค่ะเราเรียกว่าหน่วยประชากรคือหน่วยหน่วยอะไรครูหน่วยต่างๆที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูลหรือแหล่งที่มาของข้อมูลนะคะประชากรในความหมายนี้นะคะในการวิจัยนี้จะอาจจะเป็นบุคคลนะคะประชากรอาจจะเป็นสถานบริการประชากรอาจจะเป็นเอกสารประชากรอาจจะเป็นสิ่งตีพิมพ์นะคะประชากรอาจจะเป็นท้องที่นะคะหรือหมู่บ้านจังหวัดวัตถุสิ่งของสุดแล้วแต่วัตถุประสงค์ของการเก็บรวบรวมข้อมูลว่าต้องการข้อมูลที่มีคุณสมบัติเช่นใดนั่นคือประชากรทันทีค่ะเพื่อให้เข้าใจความหมายของประชากรที่ดียิ่งขึ้นนะคะครูขอยกตัวอย่างผลงานวิจัยดังต่อไปนี้ให้ดูค่ะจะมีวิทยานิพนธ์อันที่1ค่ะวิทยานิพนธ์หลักสูตรศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาบริหารองค์การบัณฑิตวิทยาลัยมหาวิทยาลัยศรีปทุมนะคะเมื่อปี 2542 โอ้นานมากเลยครูอ่ะยกตัวอย่างตรงนั้นละกันเรื่องขวัญในการปฏิบัติงานของพนักงานองค์การโทรศัพท์แห่งประเทศไทยนะคะโดยนางสาวกฤษณาแซ่เหล่าได้ระบุประชากรไว้ดังนี้ค่ะประชากรได้แก่พนักงานระดับปฏิบัติการวงเล็บระดับ 1-7 วงเล็บปิดค่ะในหน่วยงาน 39 ฝ่ายจำนวนทั้งสิ้น 25,137 คนดังนี้เป็นต้นนะทีนี้ตัวอย่างที่ 2 เขาบอกว่าหัวข้อวิทยานิพนธ์หลักสูตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิตเรื่องการศึกษาความพึงพอใจของลูกค้าที่มีต่อการให้บริการของธนาคารทหารไทยนะคะจำกัดมหาชนในเขตกรุงเทพมหานครค่ะโดยคุณอัธนาเนวบุตรค่ะมหาวิทยาลัยอีสเทิร์นเอเชียนะคะพุทธศักราช 2543 โอ้นานมากเลยแต่ตรงนี้เป็นข้อมูลที่ดีครูเอามายกตัวอย่างให้ดูนะโดยระบุประชากรไว้ดังนี้ค่ะประชากรที่ใช้ในการวิจัยก็ได้แก่ผู้มาใช้บริการของธนาคารทหารไทยจำกัดมหาชนในเขตกรุงเทพมหานครนะคะโดยพิจารณาจากจำนวนบัญชีลูกค้าเงินฝากและลูกค้าสินเชื่อของธนาคารในเขตกรุงเทพมหานครค่ะนี่คือความหมายของประชากรโอเคไหมคะคุณเข้าใจชัดเจนเนาะเข้าใจตรงกันนะคะประเภทของประชากรค่ะประเภทของประชากรนะคะจากความหมายของประชากรค่ะทางการวิจัยดังกล่าวที่เราเข้าใจแล้วเนาะจะเห็นได้ว่ามีความหมายกว้างขวางไม่จำกัดเฉพาะคนเท่านั้นนะคะยังรวมถึงสิ่งมีชีวิตอื่นและสิ่งที่ไม่มีชีวิตด้วยนะถ้าหากมีคุณสมบัติสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของการวิจัยประชากรแล้วก็การวิจัยนั้นนะคะบางทีค่ะจะเรียกว่า universe นะคะและสามารถจำแนกประเภทของประชากรออกเป็น2ประเภทด้วยกันค่ะคือ 1 ประชากรที่มีจำนวนจำกัดและ 2 ประชากรที่มีจำนวนอนันต์นะคะเราดูที่ข้อแรกประชากรที่มีจำนวนจำกัดเป็นแบบไหนก็ได้แก่ประชากรที่สามารถนับได้นั่นเองค่ะเช่นจำนวนรายการสินค้าปริมาณการขายรายชื่อลูกค้าดังนี้เป็นต้นนะแล้วก็เรามาดูประเภทของประชากรประชากรที่มีจำนวนอนันต์ค่ะประชากรที่มีจำนวนอนันต์นะคะได้แก่ประชากรที่ไม่สามารถนับจำนวนได้หรือนับได้แต่ต้องใช้เวลามากประมาณนั้นนะคะและจะต้องอาศัยเครื่องมือมาใช้เพื่อบอกจำนวนที่ต้องการทราบอีกทีหนึ่งเช่นจำนวนเมล็ดข้าวสารในข้าวสารจำนวน1กิโลกรัมอย่างนี้เป็นต้นนะหรือรวมไปถึงจำนวนสีของสีน้ำตาลก็สามารถแบ่งย่อยเป็นหลายสีตั้งแต่สีน้ำตาลอ่อนไปจนถึงสีน้ำตาลแก่นะคะซึ่งไม่สามารถนับจำนวนได้แน่นอนเป็นต้นค่ะในการศึกษาเกี่ยวกับประชากรนะคะเพื่อต้องการทราบลักษณะและภาวะต่างๆของประชากรนั้นนะคะถ้าหากประชากรมีจำนวนน้อยก็สามารถทราบลักษณะและภาวะต่างๆได้ถูกต้องไหมคะทีนี้ถ้าเราทราบนะคะถ้าประชากรมีจำนวนน้อยแล้วสามารถทราบลักษณะและก็ภาวะต่างๆโดยตรงของประชากรได้นะคะก็อย่างเช่นอะไรตรงนี้ยกตัวอย่างเช่นต้องการทราบราคาเฉลี่ยของสินค้าชนิดหนึ่งเนาะจากร้านขายของนะคะหรือว่าจากร้านขายสินค้า 100 ล้านอย่างนี้นะคะเราก็สามารถที่จะเอาราคาของแต่ละล้านมาเป็นไงคะรวมกันแล้วหารด้วย100นะคะเป็นค่าเฉลี่ยถูกไหมเราก็จะสามารถทราบได้ว่าราคาสินค้าชนิดนี้นะคะมีราคาเท่าไหร่อย่างนี้เป็นต้นนะคะสิ่งที่แสดงคุณสมบัติหรือลักษณะของประชากรเราเรียกว่าพารามิเตอร์ค่ะพารามิเตอร์คุ้นเคยไหมคะคือพารามิเตอร์คือสิ่งที่แสดงคุณสมบัติหรือลักษณะของประชากรนะคะเราเรียกว่าพารามิเตอร์ซึ่งนิยมใช้แทนด้วยอักษรกรีกนะคะเช่นค่าเฉลี่ยประชากรแทนด้วยมิวนะคะเครื่องหมายแบบนี้คุณเห็นเนาะเราเรียกว่ามิวนะคะแล้วก็ค่าเบี่ยงเบนแบบมาตรฐานประชากรนะคะแทนด้วยตัวนี้เราเรียกว่าซิกมานะคะเครื่องหมายแบบนี้จะมีมิวนะคะกับซิกมานะคะ2ตัวค่าที่ได้จากการคำนวณสิ่งที่แสดงคุณสมบัติหรือลักษณะของประชากรนะคะเราเรียกว่าค่าพารามิเตอร์นะคะในกรณีประชากรมีจำนวนจำกัดสามารถหาค่าพารามิเตอร์จากประชากรโดยตรงได้ค่ะแต่ถ้าประชากรที่มีจำนวนไม่จำกัดนะคะค่าพารามิเตอร์ก็จะเป็นค่าทางทฤษฎีซึ่งได้จากการประมาณค่าจากสิ่งตัวอย่างนั่นเองค่ะความสำคัญของประชากรนะคะประชากรที่เป็นเป้าหมายในการศึกษาวิจัยค่ะมีความสัมพันธ์กับหน่วยในการวิเคราะห์นะคะแบบไหนครูมาดูกันถ้าประชากรในการศึกษาถ้าประชากรในการวิจัยคือคนหน่วยวิเคราะห์ก็คือคนค่ะถ้าประชากรในการวิจัยคือองค์กรหน่วยวิเคราะห์ก็คือองค์กรนะคะในกรณีขององค์กรซึ่งหมายถึงการที่บุคคลตั้งแต่2คนขึ้นไปใช่ไหมคะรวมการดำเนินการให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้การเก็บรวบรวมข้อมูลเนื้อหาทำการศึกษาก็จะเก็บจากบุคคลแต่การวิเคราะห์ต้องวิเคราะห์ภาพรวมในระดับองค์กรด้วยนะคะการกำหนดประชากรที่ชัดเจนล่ะครูเป็นยังไงทำให้ผู้วิจัยเนี่ยนะคะมีความกระจ่างชัดว่าหน่วยวิเคราะห์ของตนคืออะไรและต้องการที่จะวิเคราะห์เรื่องใดซึ่งจะมีความสัมพันธ์กับการเก็บรวบรวมข้อมูลเพื่อนำมาวิเคราะห์ต่อไปด้วยนะคุณนะหน้า275ค่ะการกำหนดประชากรสัมมโนการวิจัยแนวทางการพิจารณาในการกำหนดประชากรนะคะในการวิจัยแต่ละเรื่องนั้นนะคะจะมีวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันเนาะแล้วก็เป็นหน้าที่ของผู้วิจัยค่ะที่ต้องกำหนดประชากรให้ชัดเจนว่าจะทำการศึกษารวบรวมข้อมูลจากกลุ่มใดบ้างนะอะไรเงี้ยนะจะต้องกำหนดนะแล้วก็รวมไปถึงแนวทางในการพิจารณากำหนดประชากรอาศัยข้อพิจารณายังไงครูแบ่งได้เป็น3นะคะ3แนวทางในการพิจารณาข้อพิจารณาข้อที่1ค่ะแนวทางที่1ก็คือคุณจะต้องพิจารณาจากวัตถุประสงค์ของการวิจัยนะคะแบบไหนวัตถุประสงค์ของการวิจัยที่ระบุไว้เนี่ยนะคะจะเป็นตัวกำหนดให้ทราบถึงประชากรเป้าหมายว่าจะเป็นกลุ่มใดค่ะแล้วก็แนวทางการพิจารณาข้อที่2ค่ะจะพิจารณาจากปัญหาเฉพาะเรื่องที่จะทำการศึกษานะหรือว่าจะทำการวิจัยนั่นเองการวิจัยที่มุ่งศึกษาเฉพาะเรื่องบางประการซึ่งอาจเป็นปัญหาพิเศษนะคะหรือว่าปัญหาเร่งด่วนก็สามารถที่จะกำหนดประชากรให้มีลักษณะเฉพาะได้ตามที่ต้องการค่ะแนวทางการพิจารณาข้อที่3ค่ะพิจารณาจากขอบเขตการวิจัยนะคะการกำหนดขอบเขตการวิจัยจะช่วยให้ การระบุคุณสมบัติต่างๆของประชากรมีความเฉพาะเจาะจงและชัดเจนขึ้นนะคะคุณสุจินดาบุญยรัตพันธ์ค่ะได้กล่าวถึงข้อควรปฏิบัติหรือข้อควรคำนึงเกี่ยวกับประชากรไว้ทั้งหมด3ประเด็นดังนี้ค่ะข้อควรคำนึงประเด็นที่1นะคะจะต้องระบุให้แน่ชัดว่าประชากรนั้นรวมใครและไม่รวมใครบ้างเช่นจะต้องนิยามหรือว่าจำกัดความหมายในการศึกษาเกี่ยวกับปัญหาของพนักงานรัฐวิสาหกิจพนักงานรัฐวิสาหกิจที่เป็นประชากรเป้าหมายในการศึกษาวิจัยนี้นะคะรวมถึงลูกจ้างชั่วคราวไหมนะคะรวมถึงผู้บริหารระดับสูงไหมนะคะหรือว่าระดับผู้ว่าการไหมประมาณนี้นะคะคุณจะต้องกำหนดไว้ทั้งนี้นะคะนักวิจัยจะต้องระบุให้ชัดเจนด้วยนะคะว่านอกจากบุคคลเหล่านี้แล้วเนี่ยผู้ที่อยู่ในระหว่างการทดลองปฏิบัติงานจะรวมเข้าไปในประชากรด้วยหรือไม่นะคะ2ค่ะประชากรในการวิจัยครั้งหนึ่งๆนะคะไม่จำเป็นจะต้องประกอบไปด้วยคนเช่นการศึกษาว่าตำราทางรัฐประศาสนศาสตร์ที่พิมพ์เป็นเล่มฉบับภาษาไทยเล่มใดบ้างมีการยกตัวอย่างเป็นเรื่องๆไปนะคะกรณีนี้ประชากรก็คือหนังสือด้านรัฐประศาสนศาสตร์ที่เป็นสิ่งที่พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะคะนี่ก็คือประชากรเป็นหนังสือโอเคไหมแล้วก็ประเด็นที่3ค่ะข้อคำนึงข้อที่3นอกจากการมีประชากรแบบโดดๆเช่นข้อ1และข้อ2แล้วในบางกรณีนะคะประชากรอาจจะหมายถึงหน่วยที่รวมเป็นองค์กรเช่นหน่วยงานต่างๆได้แก่โรงพยาบาลโรงเรียนสถานีตำรวจสถานีบริการเป็นต้นนี่เราก็เรียกว่าประชากรด้วยเหมือนกันนะคะเพื่อให้นักศึกษาเข้าใจนะคะเพื่อให้คุณเข้าใจเพื่อให้นักวิจัยเข้าใจเนี่ยเวลาเข้ามาเรียนกับครูแล้วใช่ไหมครูจะนำเรื่องราวนี้นะคะมากำหนดให้คุณทราบแบบละเอียดเลยนะคะในคอร์สเรียนต่างๆเนี่ยนะก็จะมีเยอะเลยจำแนกออกแยกย่อยออกไปเจาะลึกลงลึกนะคะมีทั้งแนวกว้างแล้วก็แนวลึกให้คุณได้เรียนรู้ได้แบบเต็มที่เลยนะคะดังนั้นเข้ามาเรียนได้นะคะทั้งแนวลึกแนวกว้างเกี่ยวกับการวิจัยเกี่ยวกับวิทยานิพนธ์หรือว่าคุณจะเรียนต่อระดับปริญญาเอกที่ทำดุษฎีนิพนธ์อยู่ก็สามารถมาเรียนได้หรือแม้แต่คุณที่เป็นนักวิจัยมืออาชีพนะคะก็สามารถมาอัปเดตข้อมูลได้ที่นี่ค่ะคอร์สเรียนของครูมีเยอะมากมายเลยคุณเข้าไปดูได้ในราคาที่คุณจ่ายได้เบาๆแต่ความรู้อัดแน่นเต็มที่คุ้มค่าแน่นอนค่ะเข้ามาเรียนนะเพื่อให้นักศึกษานะคะมีความเข้าใจเรื่องของการกำหนดประชากรขอยกตัวอย่างค่ะในเรื่องของระบบการวิจัยในเรื่องของการพยากรณ์ความต้องการกำลังคนของอุตสาหกรรมโรงแรมนะคะในประเทศไทยในช่วงปี 2560 ถึง 2565 นะคะเป็นยังไงนะคะเมื่อโควิดเข้ามาแล้วนี่มีผลกระทบยังไงอะไรประมาณนี้เราอยากจะดูถูกไหมคะทีนี้ในส่วนของตรงนี้นะคะเราก็สามารถที่จะหยิบยกงานอะไรก็ได้นะคะมาเป็นตัวอย่างในการวิจัยแล้วก็เวลาเราดูใช่ไหมคะคุณสามารถที่จะไป search หาข้อมูลได้แล้วก็เข้าไปดูได้ประชากรดูตรงไหนจะมีข้อมูลอยู่ที่บทที่1นะคะประชากรตรงขอบเขตนะแล้วก็จะมีรายละเอียดมากเลยนะที่ผู้วิจัยทุกท่านจะเขียนไว้ในบทที่3นะคะคือวิธีการดำเนินการวิจัยจะเขียนบอกไว้เลยว่าประชากรคือใครนะคะคุณสามารถไปดูได้แต่ละเรื่องนั้นจะมีประชากรแตกต่างกันประชากรกำหนดจากอะไร ประชากรนี่จะกำหนดจากนะคะหัวข้อเรื่องนะคะเป็นตัวหลักวัตถุประสงค์สมมติฐานการวิจัยทฤษฎีกรอบแนวคิดนะคะที่อยู่ในบทที่2ด้วยบทที่1ด้วยนะคะแล้วคุณมาเขียนบทที่3จะมีความเชื่อมโยงแล้วก็สัมพันธ์กันโอเคไหมคะจะมีวิดีโอนึงที่ครูสอนไว้เกี่ยวกับในเรื่องของการเชื่อมโยงการเขียนว่าเฮ้ยทั้งหมด5บทนี้นะคะมีการเชื่อมโยงกันแบบไหนจะมีลูกศรชี้บอกเลยอะไรเงี้ยนะคะมีทั้งสอนฟรีด้วยแล้วก็มีคอร์สออนไลน์ที่ราคาประหยัดเนี่ยนะคะที่คุณสามารถเข้ามาเรียนได้นะลองดูนะคะตามลิงก์ข้างบนนี้ค่ะแล้วก็หรือไม่ก็ตามลิงก์ข้างล่างที่อยู่ในส่วนของช่อง YouTube นะคุณจะได้ติดตามต่อทำไมจะต้องเรียนเยอะขนาดนั้นนะครูถ้าคุณต้องการที่จะเก่งด้านนี้การวิจัยสนุกนะคะเพราะว่าเขาจะมีในข้อมูลที่เป็นแนวกว้างแล้วก็แนวลึกถ้าคุณสนใจด้านนี้นะคะถามว่ามันยากไหมไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะถ้าสมมติว่าเริ่มต้นมันยากอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเรามีตรงนี้ถูกไหมมีใจที่รักในส่วนใดแล้วเราพยายามทำนะคะแล้วก็ประโยชน์ที่ได้ไม่ใช่แค่คุณคนเดียวคุณสามารถนำงานวิจัยนี้เป็นไงคะนำผลที่ได้เนี่ยโอ้โหแบบเป็นหลายรุ่นเลยนะเป็นให้กับรุ่นเรารุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนจะเป็นเอกสารที่อยู่นะคะแล้วก็สามารถที่จะเหมือนกรีกโบราณเมื่อ 2,000 3,000 ปีที่แล้วถูกปะเขาก็ยังมีเอกสารพวกนี้อยู่วิทยานิพนธ์ของคุณก็มีความหมายเช่นนั้นเหมือนกันทรงคุณค่ามากเลยนะคะแล้วก็เป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนมนุษย์มากมายเลยค่ะคำนะหน้า277ค่ะตัวอย่างการกำหนดประชากรสำหรับการวิจัยนะคะวัตถุประสงค์ของการวิจัยค่ะการวิจัยในเรื่องของการพยากรณ์ความต้องการกำลังคนของอุตสาหกรรมโรงแรมนะคะในประเทศไทยในช่วงปี 2560 ถึง 2565 นะคะมีวัตถุประสงค์แบบไหนนะคะเราก็จะยกตัวอย่างได้ค่ะก็คือการศึกษาปัจจัยที่ข้อ 1 ศึกษาปัจจัยที่กำหนดปริมาณความต้องการกำลังคนของอุตสาหกรรมในโรงแรมเนาะข้อ 2 ค่ะศึกษาลักษณะของกำลังคนที่เป็นที่ต้องการของอุตสาหกรรมโรงแรมนะคะ 3 ค่ะการคาดคะเนปริมาณกำลังคนที่เป็นที่ต้องการในอุตสาหกรรมโรงแรมในช่วงปี 2560 ถึง 2565 นะคะขอบเขตของการวิจัยค่ะการวิจัยเรื่องนี้มุ่งเน้นการพยากรณ์ความต้องการกำลังคนของอุตสาหกรรมโรงแรมในช่วงปี 2560 ถึง 2565 นะคะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวครูจะขึ้นเป็นในส่วนของข้อมูลไว้ให้คุณก็เข้าไปอ่านได้เวลาคุณเขียนใช่ไหมคะก็สามารถที่จะก๊อปตามหรือว่าในตรงนี้เป็นแค่เรื่องเดียวแต่ครูจะแนะนำว่าให้คุณดาวน์โหลดไฟล์ต่างๆนะคะมาไว้แล้วก็ไปอ่านเปิดอ่านเวลาอย่างเช่นถ้าคุณทำในเรื่องของวัตถุประสงค์การวิจัยใช่ป่ะคุณก็จะมีต้นฉบับถูกไหมถ้าเป็นปริญญาโทจะมีแผ่นกอกับแผ่นขอหรือว่าปริญญาเอกนะคะจำนวนตัวอ้างอิงจำนวนเล่มนี่ก็จะแตกต่างกันนะคะถ้าคุณแนะนำนะคะก็คือถ้าเป็นวิทยานิพนธ์นี่นะคะไม่ว่าจะเป็นแผนไหนก็ตามคุณใช้ประมาณ50 เรื่องอ่านในชื่อที่เกี่ยวข้องกับชื่อหัวข้อเรื่องของคุณนะคะดาวน์โหลดไว้บางท่านก็ไม่ถนัดในการอ่านคอมนะก็อาจจะถ่ายเอกสารไว้นะคะวางไว้เลยเพราะคุณได้ใช้ตลอดในส่วนของการเรียนปริญญาโทจนจบแน่นอนนะคะแล้วก็จะมีประโยชน์มากอย่างเช่นถ้าคุณมี ถ้าทำวิทยานิพนธ์มี 50 เรื่องถูกไหมถ้าทำปริญญาเอกล่ะก็ 100 เรื่องเป็นอย่างต่ำอันนี้คืออย่างต่ำนะคุณนะแล้วถ้ายิ่งคุณมีเยอะเวลาคุณทำอะค่ะคุณจะต้องมีการคัดเลือกนะคะแล้วก็จะดูซ้ำๆอย่างเช่นถ้าคุณเขียนเรื่องวัตถุประสงค์เรื่องนี้ใครเขียนดีคุณก็จะเอาตัวอย่างมาดูอย่างเช่นไม่ใช่ดูแค่คนเดียวถูกไหมคุณก็ต้องเอามากางแล้วก็มาเปิดดูเฉพาะวัตถุประสงค์อะค่ะเรื่องเดียวกันเฮ้ยเล่มนี้เขาเขียนยังไง2 3 4 5 6 7ไปเรื่อยๆเขาเขียนไงแล้วคุณพออ่านบ่อยๆดูบ่อยๆคุณก็จะเข้าใจเองว่าอ๋อ งานของคุณจะเขียนแบบไหนคุณก็พิมพ์เลยแล้วพอคุณมาที่ขอบเขตการวิจัยถูกไหมหรือว่าคุณทำหัวข้ออะไรในวิทยานิพนธ์นี่ค่ะคุณก็สามารถทำอะไรคะก็เปิดดูในงานของคุณนะถ้าเป็นครูสายครูก็จะชอบปริ้นออกมาเลยเป็นเล่มๆมาวางไว้แล้วเวลาอยากดูอะไรก็เปิดนะแต่ยุคปัจจุบันคุณดูในมือถือก็ได้ดูในดาวน์โหลดเป็นไฟล์ PDF มาดูก็ได้แล้วแต่นะคะแล้วแต่ความสะดวกของคุณเลยโอเคไหมคะทีนี้เรามาดูขอบเขตของการวิจัยกันการวิจัยในเรื่องนี้เนี่ยนะคะก็จะมีอยู่หลายส่วนเนาะก็จะมีเหมือนกับที่ครูบอกไว้ว่าจะมีรายละเอียดเยอะนะคะแล้วงานวิจัยต่างๆครูก็จะยกตัวอย่างมาจากตัวที่ทำไว้แล้วแล้วก็เขียนได้ดีอย่างเช่นของท่านดร.อาจารย์กิ่งพรทองใบนะคะท่านเป็นอาจารย์นะคะที่เก่งมากท่านเป็นอาจารย์ประจำของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะคะท่านได้มีการวิจัยไว้เยอะเลยแล้วท่านเขียนได้ดีนะคะแล้วก็เลยเอามาเป็นตัวอย่างนะคะที่เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยก็เอามาให้คุณดูนะยังไงถ้าตรงนี้คุณก็สามารถที่จะดูได้นะคะเดี๋ยวครูก๊อปไว้ให้เนาะ